สวัสดีครับ ผมริวร้าน RyuBikeBig นะครับผม วันนี้ผมพามาชมรถ Honda Rebel 500 นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2017 นะครับผม จัดทรงเป็นทรง bobber นะฮะ ทรง feel K-Speed เลยครับคันนี้ ของแต่งก็ได้ของเดียโบมานะฮะด้านหลังนี่นะครับ อย่างสวยเลยนะฮะคันนี้ รถพร้อมขี่ใช้งานนะครับ ทางร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ยางกึ่งวิบากนะฮะ พร้อมลุยเลยนะครับผมคันนี้ เครื่องยนต์ดีปกตินะครับ ทางร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะฮะ สามารถนำไปขี่อย่างเดียวพอนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงท่อฮะ เสียงท่อโหดๆเลย คันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวด้านหน้าเป็นปลายแฮนด์นะครับนะ นี่เปิดอย่างเฟี้ยวนี่เป็นไงครับ สเต็ปโกจัด มาลองฟังกันเลย ประมาณนี้นะฮะ เสียงท่อก็ค่อนข้างโหดเลยนะครับคันนี้นะครับ คันนี้ได้ทั้งเงินสดและจัดไฟแนนซ์นะครับ นี่เลขไมล์ 41,000 โลนะฮะ เครื่องเงียบมาก โอเคครับ คันนี้ของแต่งได้ไปคุ้มๆเลยนะฮะ ใครหาอยู่ต้องจัดแล้วนะครับ โทรมาได้เลยที่เบอร์โทร 0997504936 นะครับ ID Line RIV109 นะฮะ ส่งได้ด้วยไทยมีเก็บเงินปลายทาง โอเคครับ วันนี้เรา RyuBikeBig ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ